สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องมือฆ่าเอโพดำเป็นเรื่องราวของนิกไวสุดยอดนักพนันและบอดี้การ์ดฝีมือระดับพระกาฬ เขาต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักล่าเพราะเพื่อนสาวของเขาถูกชายโรคจิตคนหนึ่งทำร้ายร่างกาย พระเอกจึงได้ออกตามล้างแค้นให้เพื่อนของเขา แต่ก็ได้พบความจริงว่าเจ้าชายโรคจิตคนนั้นน่ะมันเป็นลูกของมาเฟียรายใหญ่ ซึ่งแก๊งมาเฟียแก๊งนี้ก็เป็นแก๊งมาเฟียสุดโหดแห่งวงการมาเฟียกันเลยทีเดียว พระเอกจึงต้องเอาชีวิตเข้าแลกกับการแก้แค้นในครั้งนี้ การล่าและการถูกล่าที่เกิดขึ้นพร้อมกันจะเป็นยังไงต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับคำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แต่หากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ในบาร์เล็กๆแห่งหนึ่ง พระเอกหรือนิกไวกำลังนั่งอยู่ในร้าน และก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าดีดี้เดินเข้ามา จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ยิ้มให้กัน และเธอก็ได้แยกออกไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง และก็ได้มีชายอีกคนหนึ่งเดินตามเธอเข้ามา นั่นก็คือออสกูสออสกูดเดินเข้าไปหาดีดี้พร้อมกับบอกให้เธอน่ะแต่งงานกับออสกูดแต่แล้วดีดี้เธอก็บอกว่าเธอนั้นไม่ยอมแต่งงานด้วย พระเอกที่เห็นดังนั้นจึงได้เข้ามาช่วยเธอ แต่ออสกูดก็หัวเสียว่าพระเอกจะมายุ่งเรื่องนี้ทำไม และพระเอกจึงได้ดึงหัวออสกูดออกและปรากฏว่าออสกูดนั้นใส่ผมปลอม ดีดี้นั้นเธอเริ่มเห็นสถานการณ์ที่มันไม่โอเค จึงได้รีบพาออสกูดออกไปนอกร้าน ในขณะที่ออสกูดกำลังจะพาดีดี้ขับรถออกไป พระเอกก็ได้เดินออกมาจากร้านพร้อมกับเข้าไปกวนออสกูดต่อทำให้ออสกูดนั้นไม่พอใจอย่างมากเดินเข้ามาพร้อมกับจะต่อยพระเอก พระเอกก็ได้ตั้งท่าเตรียมต่อสู้กับออสกูดฝั่งผู้หญิงที่เห็นว่าออสกูดยังไงก็โดนกระทืบแน่นอน เธอจึงสั่งห้ามออสกูดไว้และขอร้องไม่ให้ไปยุ่งกับพระเอก แต่แล้วเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นพระเอกกลับแพ้ออสกูดอย่างหมดท่า และพระเอกจึงได้ชมออสกูดไปว่าออสกูดนั้นเจ๋งมากพร้อมกับเดินจากไป ดีดีจึงได้เห็นความเท่ของออสกูดและก็เข้ามากอดเขาทันที จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ หญิงสาวคนหนึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าฮอลลี่ ตอนนี้เธอบาดเจ็บเป็นอย่างมากพร้อมกับโดนปล่อยไว้ที่หน้าโรงพยาบาล บุรุษพยาบาลคนหนึ่งเดินออกมาเห็นเธอจึงพาเธอเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน พร้อมกับปฐมพยาบาลเธออย่างต่อเนื่อง พวกเขาพยายามถามเธอว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำร้ายร่างกายเธอ แต่เธอก็พูดอยู่ชื่อเดียวนั่นก็คือชื่อนิกหรือก็คือชื่อพระเอก จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พระเอก ตอนนี้พระเอกเพิ่งจะตื่นจากการนอนหลับและเขาก็ได้ขับรถออกไปทำงาน พระเอกได้เปิดบริษัทบริการหน้าที่บอดี้การ์ดซึ่งพระเอกก็คือบอดี้การ์ดคนนั้น และมีเลขาที่คอยช่วยทำงานอยู่สำนักงานนั่นก็คือพิงกี้ พวกเขาได้ทำธุรกิจร่วมกันแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน จนได้มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาภายในร้านของพระเอก เขามีชื่อว่าคินนิก คินนิกเขามาบอกกับพระเอกว่าคืนนี้เขาจะไปที่คาสิโนและเขาต้องการบอดี้การ์ดนั่นก็คือพระเอก ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกก็ตกลงที่จะรับงานนี้ และพระเอกก็ได้เดินออกไปจากร้าน เพราะก็มีคนหนึ่งมาหาพระเอกอีกนั่นก็คือออสกูด ออสกูดได้เข้ามาขอบคุณพระเอกที่พระเอกทำให้เขานั้นชนะใจผู้หญิงได้ จากนั้นออสกูดก็ได้เอาเงินค่าจ้างมาให้กับพระเอกและกอดพระเอกขอบคุณที่พระเอกนั้นยอมช่วยงานเขา เมื่อทั้งคู่แยกย้ายกัน พระเอกก็ได้เข้าไปทานอาหารอยู่ร้านเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าร็อกซี่ พวกเขาได้คุยกันอยู่สักพักหนึ่งและพระเอกจึงได้ขอตัวไปหาฮอลลี่ เพราะฮอลลี่ติดต่อพระเอกมาว่าให้ไปเจอ แต่พอพระเอกเข้าไปภายในบ้านฮอลลี่ก็ไม่กล้าออกมาหาพระเอก เพราะสภาพหน้าของเธอนั้นเละมากๆ แต่พระเอกก็ได้พูดจนเธอนั้นยอมที่จะออกมาหาพระเอก เธอได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้กับพระเอกฟังว่า เมื่อคืนเธอนั้นมีเดท แต่พอเวลาที่เธอกำลังจะกลับบ้าน เธอได้ขึ้นลิฟต์แต่แล้วก็ได้มีชายสามคนอยู่ในลิฟต์อยู่แล้ว หนึ่งคนในนั้นคือเหมือนจะเป็นหัวหน้าอีกสองคนเป็นบอดี้การ์ด ตัวหัวหน้าจึงได้ออกปากชวนให้ฮอลลี่นั้นไปปาร์ตี้กันคืนนี้ ซึ่งฮอลลี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเขา เขาจึงได้พาฮอลลี่ขึ้นไปบนห้อง แต่พอถึงบนห้องในห้องก็ไม่มีปาร์ตี้เลย เจ้าหัวหน้าคนนี้จึงเริ่มบอกให้ลูกน้องน่ะออกไปจากห้องและเริ่มลงมือทำร้ายร่างกายฮอลลี่ทันที เมื่อทุกอย่างจบลงแล้วลูกน้องของมันก็ได้พาฮอลลี่มาทิ้งไว้ที่ล็อบบี้ และพนักงานโรงแรมก็ได้มาส่งฮอลลี่ที่โรงพยาบาล ซึ่งเธอก็ได้เอาเงินให้กับพระเอกพร้อมกับบอกว่าเธอนั้นอยากฟ้องเจ้าคนคนนั้น ส่วนพระเอกนั้นก็ได้ปฏิเสธเพราะพระเอกให้เหตุผลว่าพระเอกไม่ใช่ทนายความ พระเอกไม่ใช่นักสืบ ฮอลลี่เธอจึงได้บอกว่าแต่เธอน่ะไม่รู้จักใครเลย แต่พระเอกน่ะรู้จักทุกคน เธอจึงอยากให้พระเอกช่วย พระเอกจึงได้ถามเธอไปว่าแล้วเหตุการณ์น่ะมันเกิดขึ้นที่ไหน ซึ่งเธอจึงบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงแรมโกลเด้นนักเก็ต พระเอกจึงรู้ได้ทันทีว่าโรงแรมนั้นน่ะมันเป็นโรงแรมสำหรับผู้มีอิทธิพล และคงไม่มีนักเลงหรือหน้าโง่คนไหนที่กล้าก่ออาชญากรรมในโรงแรมนั้น ซึ่งถ้ามันมีคนกล้าทำก็แปลว่าเจ้าคนนั้นน่ะมันต้องเป็นคนระดับสูงมากๆ พระเอกจึงบอกเธอว่าพระเอกเตือนแล้วว่าอย่าไปโรงแรมนั้น จากนั้นจึงได้ปฏิเสธการที่จะทำงานให้กับฮอลลี่และได้เดินออกมาจากบ้านของเธอ แต่จนท้ายที่สุดพระเอกก็ได้ไปแอบสืบคดีด้วยตัวเองโดยไปที่โรงแรมนั้น และไปหาแม่บ้านคนหนึ่งที่พระเอกนั้นเคยรู้จัก บอกเธอเกี่ยวกับเลขห้องและห้องสวีทของเจ้าชายคนนั้นที่มันอยู่ พร้อมกับบอกให้เธอน่ะไปหาข้อมูลมาหน่อยว่าคนที่พักอยู่น่ะมีชื่อว่าอะไร และทั้งคู่ก็ได้มานัดแลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเธอจึงได้บอกกับพระเอกว่าคนที่พระเอกตามหาอยู่น่ะมีชื่อว่าแดนนี่ดีมาโคมาจากครอบครัวอิตาเลียนเก่าแก่แถมเขายังเป็นลูกชายคนเดียวและพ่อของเขาก็ห่วงเอามากๆ เขาจึงไปไหนมาไหนโดยที่มีบอดี้การ์ดตลอดเวลา และเธอยังบอกกับพระเอกอีกว่า พระเอกเนี่ยเคยช่วยชีวิตเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง เธอนั้นจะจำไปจนวันตาย แต่คราวนี้เธออยากจะขอพระเอกอย่างหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้เพราะมันอันตรายเกินไป พระเอกจึงได้โทรไปบอกฮอลลี่ พร้อมกับบอกเธอว่าไปสืบมาแล้วนะ แต่ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย แต่ฮอลลี่เธอก็รู้ว่าพระเอกนั้นโกหก เธอจึงบอกว่าเธอนั้นแคร์พระเอกมาก และตอนที่พระเอกลำบากใครกันล่ะที่ช่วยพระเอกขึ้นมาจากความลำบากนั้นก็มีแค่เธอคนเดียว และเธอก็ไม่พอใจมากที่พระเอกปล่อยให้คนแบบนั้นลอยนวลไปได้ เพราะมันทั้งข่มขืนเธอทั้งทารุณเธอสารพัด แถมตอนนี้เธอก็ไม่พอใจพระเอกมาก เพราะพระเอกน่ะปล่อยให้มันลอยนวลต่อไป และได้กดวางสายพระเอกไปทันที จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอกมาทำงานเป็นบอดี้การ์ดของเขาต่อไป โดยปกป้องชายคนที่มีชื่อว่าคินนิก คืนนี้คินนิกนั้นอยากท่องราตรีและพระเอกจึงพาเขาไปที่เวกัส เขาดูตื่นเต้นมากๆกับการที่เขาได้เห็นแบบนี้เป็นครั้งแรก จากนั้นพระเอกจึงได้พาเขาไปที่โรงแรม Golden Nugget เพื่อไปเล่นพนันของเขาต่อไป โดยระหว่างที่คินนิกกำลังเล่นพนันอยู่พระเอกก็ได้ระวังข้างหลังให้ พร้อมกับคิดเรื่องของฮอลลี่ต่อไปว่าพระเอกนั้นจะเอายังไงดี และท้ายที่สุดพระเอกก็ได้หนีงานของเขาออกมาเพื่อไปหาฮอลลี่และบอกข้อมูลรูปพรรณสันฐานพร้อมกับชื่อและเลขห้อง และพระเอกจึงได้บอกกับฮอลลี่ไปว่าพระเอกจะช่วยเธอแค่นี้เพราะเธอน่ะโกหกเธอไม่ได้คิดจะฟ้องเจ้าชายคนนั้นหรอก ซึ่งฮอลลี่เธอก็ยอมบอกแต่โดยดีว่าเธอนั้นอยากแก้แค้นแดนนี่และสิ่งที่เธอจะทำนั้นก็คือตัดน้องชายของแดนนี่ทิ้งซะเธอจึงอยากให้พระเอกนั้นช่วยซึ่งตอนแรกพระเอกก็ปฏิเสธแต่สุดท้ายพระเอกก็ยอมช่วยอยู่ดีพระเอกได้เข้ามาภายในโรงแรมและได้เข้ามาเคาะห้องของแดนนี่ลูกน้องของแดนนี่ได้มาเปิดประตูให้และพระเอกจึงบอกกับลูกน้องแดนนี่ว่ามีเรื่องผู้หญิงเข้ามาคุยกับแดนนี่และแดนนี่จึงยอมให้พระเอกนั้นเข้ามาคุยกับเขาทั้งคู่ได้ทักทายกันและแดนนี่จึงได้ถามกับพระเอกไปว่าไหนล่ะผู้หญิงสวยหรือเปล่าขอดูหน่อยสิซึ่งพระเอกก็บอกไปว่าเธอนั้นเคยสวยซึ่งเธอเป็นเพื่อนของผมและเมื่อคืนเธอก็เพิ่งจะถูกทำร้ายร่างกายมาเมื่อแดนนี่ได้ยินดังนั้นเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าพระเอกนั้นหมายถึงเขาแดนนี่จึงได้บอกว่าก็เธอน่ะเป็นอีตัวทำแค่นั้นคงไม่เป็นอะไรหรอกและเงิน ห้าหมื่น ก็คงชดเชยได้สินะจากนั้นแดนนี่ก็ได้หยิบปืนออกมาขู่พระเอกพร้อมบอกพระเอกว่าพระเอกจะออกไปสภาพแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของพระเอกพร้อมกับถามพระเอกไปว่าลองบอกซิว่าพระเอกน่ะเห็นแดนนี่เป็นคนยังไงซึ่งพระเอกก็บอกว่าแดนนี่นั้นเป็นคนสุดยอดเป็นคนที่อยู่แนวหน้าได้เลยและเป็นหัวหน้าที่ดีแต่แดนนี่เขาได้ฟังแล้วเขาก็ไม่พอใจเพราะเขารู้สึกถึงความไม่จริงใจที่พระเอกนั้นพูดออกมาเขาจึงได้บอกให้พระเอกน่ะพูดชื่นชมเขาใหม่อีกรอบหนึ่งแต่พระเอกก็ได้นิ่งเงียบจากนั้นพระเอกก็ได้เริ่มลงมือจัดการบอดี้การ์ดสองคนนั้นอย่างง่ายดายส่วนแดนนี่ก็ได้ควักปืนออกมาเพื่อยิงพระเอกแต่เขาก็ยิงไม่โดนพระเอกจึงได้ปาการ์ดที่อยู่ภายในมือของเขาไปใส่แดนนี่จึงทำให้แดนนี่นั้นหัวชนฝาและสลบไปเมื่อพระเอกจัดการทุกคนได้แล้วจึงจับทุกคนมัดเอาไว้จากนั้นก็ได้ไปเปิดประตูให้กับฮอลลี่ฮอลลี่ทันทีที่เธอเข้ามาเธอก็ได้วางกระเป๋าพร้อมกับหยิบกรรไกรออกมาเพื่อจะตัดน้องชายของแดนนี่แต่แดนนี่ก็ได้ต่อรองว่าเขาจะให้เงินพวกพระเอกนะ ห้าหมื่น ดอลลาร์เพื่อให้พวกพระเอกหยุดยุ่งกับเขาซึ่งฮอลลี่เธอก็ได้เดินเข้าไปหยิบเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์พร้อมกับโยนให้กับพระเอกแต่แล้วสุดท้ายเธอก็ได้มานั่งอยู่วางขาของแดนนี่พร้อมกับเอากรรไกรจิ้มไปที่น้องชายของแดนนี่อยู่ดีแดนนี่พยายามขอร้องฮอลลี่ว่าอย่าทำอย่างนี้เลยแต่ฮอลลี่เธอนั้นก็โกรธจัดเอามากๆแต่เธอนั้นก็ได้เฉือนเข้าไปและก็ไม่ได้ทำให้มันขาดและก็ได้เดินออกมาพร้อมกับพระเอกดูเหมือนว่าเธอนั้นจะได้แก้แค้นในส่วนของเธอแล้วพร้อมกับแบ่งเงินกับพระเอกคนละครึ่งและบอกให้แต่ละคนนั้นรีบหนีไปซะเพราะไม่นานเจ้าพวกนั้นต้องออกตามล่าพระเอกแน่นอนแต่ก่อนที่พระเอกนั้นจะออกไปจากเวกัสพระเอกจึงได้แวะมาเล่นคาสิโนสักหน่อยก่อนที่จะออกไปจากที่นี่และในคืนนี้ก็ดูเหมือนว่ามือพระเอกนั้นขึ้นเอามากๆไม่ว่าจะเล่นไม้ไหนไพ่ไหนพระเอกก็ชนะไปหมดจนคลินิกคนที่เคยจ้างพระเอกคนเก่าได้เข้ามาทักทายพระเอกและเขาก็ได้ยืนดูพระเอกเล่นซึ่งพระเอกก็ชนะรัวๆจนท้ายที่สุดพระเอกก็สามารถชนะได้พร้อมกับได้เงินไปมากมายโดยเงินรางวัลทั้งหมดที่พระเอกได้มาวันนี้นั่นก็คือ ห้าแสน เหรียญคลินิกเขาก็ได้เข้ามายินดีกับพระเอกที่พระเอกสามารถเล่นพนันได้ขนาดนี้ แต่ตอนที่พระเอกจะไปแลกชิปให้กลับเป็นเงิน พระเอกกลับเกิดความโลภขึ้นมา ว่าเงิน ห้าแสนเหรียญน่ะมันไม่พอหรอก จึงได้กลับไปเล่นพนันต่อโดยพนันทั้งหมดเลย ห้าแสนเหรียญนี้ภายในตาเดียว แต่ผลการพนันมันกลับออกมาว่าพระเอกนั้นแพ้พนันทำให้เงิน ห้าแสนเหรียญทั้งหมดของพระเอกถูกยึดไปโดยปริยาย พระเอกมาที่นี่ด้วยเงิน สองหมื่นห้าพัน เหรียญ และก็ได้เสียไปทั้งหมดแล้วตอนนี้ เขานั้นเสียใจกับการกระทำของตัวเองเป็นอย่างมากว่าทำไมถึงโง่แบบนี้ ทั้งที่ได้มาแล้วทำไมต้องยังไปเล่นอีก จนเขาได้กินเหล้าอย่างหนักและเขาก็ได้เกิดอาการเมาจนสลบไป คินนิกจึงได้จ้างเด็กเสิร์ฟแถวนั้นให้ลากตัวพระเอกเข้าไปในห้อง service ซึ่งคินนิกก็นั่งอยู่ในนั้นด้วย พอพระเอกตื่นขึ้นคินนิกก็ได้พูดกับพระเอกว่าที่คินนิกมาหาพระเอกเพราะมันมีวัตถุประสงค์ ตอนคินนิกเดินอยู่ข้างถนนน่ะคินนิกเจอคนเล่ร่อน และเขาก็เห็นว่าชายคนนั้นน่าสงสารมาก ต่อมาเขาจึงได้เกิดความกลัวว่า ถ้าเขาแก่ชราขึ้นมาสักวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เขาต้องการที่จะกำจัดความกลัวในหัวใจของเขา จึงได้สืบหาว่าใครพอที่จะช่วยเขาได้ ซึ่งเขาก็เจอพระเอก เขาอยากให้พระเอกสอนการใช้ชีวิตสอนเรื่องที่เขานั้นจะไม่กลัว เขาอยากทำอะไรที่มันเสี่ยงๆทำอะไรที่มันสนุกสนุกก่อนที่เขานั้นจะตาย ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน แต่เขามีปัญหาเรื่องความกลัวของเขา เพราะเรื่องเงินน่ะเขาหาเงินได้ตั้ง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ก่อนที่เขาอายุ สิบเก้า ซะอีก ซึ่งพระเอกก็ได้ปฏิเสธคินนิกไปว่าให้เขาน่ะออกตามหาชีวิตของตัวเอง ลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองซะ และพระเอกจึงได้เดินจากเขาไป พระเอกได้เดินออกมากินเหล้าอยู่ที่คาสิโนเหมือนเดิม แต่ลูกน้องของดีมาโก้มันก็ได้ออกมาตามหาพระเอกแล้ว และตอนนี้มันก็ได้เจอพระเอก จึงบอกให้พระเอกน่ะไปกับพวกมันซะดีๆ แต่พระเอกก็ไม่ยอมพระเอกลงมือกระทืบพวกมันซะเละ แต่สุดท้ายพระเอกที่มีคนเดียวก็ไม่สามารถสู้จำนวนได้ พระเอกนั้นโดนปืนขู่จึงได้ยอมจำใจไปกับพวกมัน และเมื่อพระเอกไปถึงพวกมันก็ได้พาพระเอกไปเจอกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเบบี้ ชายคนนี้เคยเป็นเพื่อนเก่าของพระเอก และเคยเล่นพนันกันจนได้เงินมาถึง สองแสน ดอลลาร์ และเบบี้จึงได้บอกกับพระเอกว่าเมื่อคืนน่ะมีคนบุกเข้าไปภายในห้องของดิมาโค ต่อมาก็ได้มีคนพบศพชายสองคนที่ถูกมัดเอาไว้โดนยิงหัวในขณะที่โดนมัด พยานหลายๆคนชี้ว่าพระเอกนั้นเป็นคนทำ ซึ่งพระเอกก็ได้ถามกับเบบี้ไปว่าเขานั้นเชื่องั้นเหรอว่าพระเอกนั้นเป็นคนทำ แต่เบบี้จึงบอกกับพระเอกว่าเขาไม่เชื่อหรอก ถ้าเขาเชื่อตอนนี้พระเอกคงได้ตายไปแล้ว และเขาจึงพาพระเอกไปหาดิมาโคเพื่อคุยเรื่องนี้กันต่อ ทันทีที่พวกเขาเจอกัน แดนนี่ดิมาโคมันก็ได้โกหกคำโตกันเลยทีเดียว เพื่อให้เบบี้น่ะเชื่อมันว่าพระเอกเป็นคนฆ่าลูกน้องของมันทั้งสองคน มันได้เล่าว่าพระเอกบุกเข้ามาภายในห้อง อัดมันจนน่วมและอัดเพื่อนสนิทของมันทั้งสองคนและจับมัดจากนั้นก็ได้ยิงที่หัว ซึ่งตอนนี้แดนนี่ลงความเห็นว่าควรตัดสินพระเอกให้พระเอกนั้นรีบตายไปซะ เพราะพระเอกน่ะทำแบบนี้มันหยามหน้าพวกเขาแต่ด้วยความที่เบบี้น่ะเห็นว่าพระเอกเคยเป็นเพื่อนเก่าและเคยร่วมมือกันมาเยอะ เขารู้ถึงฝีมือของพระเอกดี เขาเคยชวนพระเอกเข้าแก๊งแต่พระเอกก็ปฏิเสธ และเขาก็รู้ดีว่าถ้าสั่งฆ่าพระเอกตอนนี้มันก็คงจบไม่สวยแน่นอน ไม่แน่ว่าฝั่งของเรานั้นอาจจะเละไปเองเลยก็ได้ ซึ่งเขาก็เกิดความชั่งใจในข้อนี้ และเบบี้จึงได้ให้โอกาสพระเอกพูดว่าที่เขาเล่ามาเมื่อสักครู่น่ะจริงหรือเปล่า พระเอกจึงบอกว่าฉันมีแค่สองข้อเท่านั้นที่จะพูด ข้อแรกพระเอกถามเบบี้ไปว่าทำไมพระเอกถึงต้องใช้ปืน ซึ่งคนที่งงกับคำถามนี้นั่นก็คือแดนนี่ เบบี้จึงได้อธิบายให้ฟังว่าพระเอกสามารถฆ่าแดนนี่ด้วยมือเปล่าหรือแค่กระถางเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น และสำหรับคำถามนี้เบบี้ก็ได้อธิบายพระเอกว่าพระเอกอาจจะทำการอำพรางศพ เพราะใครจะคิดว่าคนระดับนิกไวจะใช้ปืนในการฆ่า นายอาจจะเป็นคนลงมือทำและใช้ปืนในการอำพรางศพก็ได้ พระเอกได้ยินดังนั้นจึงได้ถามข้อสองไปทันที สำหรับข้อสอง พระเอกนั้นบอกว่าเขารู้ว่าภายใต้เสื้อหรือว่าภายใต้กางเกงของแดนนี่นะน้องชายของเขาถูกขลิบช่องบนออกไป พร้อมเล่าสถานการณ์วันนั้นให้กับเบบี้ฟัง ซึ่งเบบี้จึงได้หันมาถามแดนนี่ว่านี่มันจริงหรือเปล่า แต่แดนนี่นั้นก็ปฏิเสธ และเบบี้จึงขอให้แดนนี่น่ะลองถอดกางเกงให้ดูหน่อยแต่แดนนี่เขานั้นก็ไม่ทำ ทำให้เบบี้น่ะลงความเห็นว่าพระเอกนั้นไม่ใช่คนฆ่า และพวกเขาจะมาเปิดศึกกับพระเอกที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด แดนนี่เมื่อได้ยินดังนั้นเขาจึงโกรธมากๆ และเดินออกไปทันทีพร้อมกับบอกพระเอกว่าเดี๋ยวเราได้เจอกันอีก และเมื่อสถานการณ์จบลงพระเอกก็ได้แยกย้ายออกไปจากจุดนี้พร้อมกับไปทานอาหารที่ร้านอาหารของร็อกซี่ ภายในร้านอาหารพระเอกก็ได้เจอกับคินนิก คินนิกเขานั้นมาดักรอพระเอกและมาขอบคุณพระเอกเรื่องที่พระเอกนั้นเคยสอนเขา ซึ่งพระเอกก็งงว่าพระเอกนั้นสอนอะไรคินนิกไป แต่คินนิกก็อธิบายว่าพระเอกสอนให้คินนิกนั้นรู้ว่าเราน่ะไม่ได้ขี้ขลาดอยู่คนเดียวภายในโลกใบนี้ และทุกคนล้วนมีความกลัว เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะความกลัว แต่เราต้องยอมรับมันให้ได้ก็เท่านั้น และเขามาที่นี่ก็เพื่อบอกให้พระเอกนะทำตามที่พระเอกอยากทำด้วย เพราะพระเอกอยู่ที่เมืองนี้ต่อไป พระเอกก็ต้องอยู่แบบไม่มีความสุข พระเอกจึงบอกเหมือนเดิมว่าเขามีสองข้อเท่านั้นที่ยังอยู่เมืองนี้ต่อไป ข้อแรกเลย หนึ่ง เขาไม่มีเงินที่จะไปเที่ยว คินนิกจึงบอกให้พระเอกนั้นลองล้วงลงไปที่ใต้โต๊ะ เพราะคินนิกเอาเอกสารและเงินสดไว้ในนั้น ซึ่งคินนิกก็ซื้อตั๋วเครื่องบิน ตั๋วล่องเรือ พร้อมกับเอาเงินสด ห้าแสน ให้กับพระเอก พร้อมกับพูดว่าข้อหนึ่งตกไปแล้วนะ แล้วข้อสองคืออะไร พระเอกจึงได้พูดว่าเขาอาจจะโดนฆ่าได้ทุกเวลา เพราะตอนนี้พระเอกโดนตามล่าโดยมาเฟียกลุ่มหนึ่ง และพูดยังไม่ทันขาดคำ เจ้าแดนนี่มันก็พาลูกน้องเดินเข้ามาภายในร้านของล็อกซี่ คินนิกเห็นดังนั้นเขาจึงได้ลุกขึ้นร้องเพลงทันที ทำให้ทุกคนจับจ้องไปที่เขา และเปิดโอกาสให้พระเอกสามารถวิ่งหนีออกไปทางหลังร้านได้ แดนนี่และลูกน้องที่วิ่งตามออกมาก็ไม่เจอพระเอก เพราะพระเอกน่ะหลบอยู่ด้านบนและฟังพวกมันคุยกัน โดยแดนนี่ออกคำสั่งกับลูกน้องว่าออกตามหาพระเอกให้เจอ รถทัวร์ทุกรถ สนามบิน โรงแรม คาสิโน ค้นให้หมดทุกที่ สืบดูว่าพระเอกอยู่ที่ไหนทำงานอะไรจัดการพระเอกให้ได้พระเอกที่แอบฟังอยู่จึงได้กระโดดลงมาจากด้านบนและจัดการพวกมันด้วยช้อนและส้อม พวกมันนั้นมีหลายคนแถมยังได้มีปืนอีกด้วย แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำร้ายพระเอกได้เลย และพระเอกก็สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้อย่างง่ายดาย และก็ได้เหลือคนสุดท้ายนั่นก็คือแดนนี่ พระเอกก็ได้ทำการเอาช้อนจิ้มไปที่คางของมัน และมันก็ได้ตายในที่สุด และพระเอกจึงได้รีบออกมาจากหลังร้านและจะหนีออกไปจากที่นี่ ก่อนที่เรื่องทุกอย่างมันจะบานปลายและตำรวจจะมาจับพระเอก แต่คินนิกเขาก็ได้วิ่งเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับเอาพาสปอร์ตและเงินสดให้พระเอกเหมือนเดิม ว่าให้พระเอกน่ะเก็บไปซะถือว่าเป็นของรางวัลของพระเอก เพราะสิ่งที่คินนิกทำเมื่อกี้น่ะทำให้เขาโล่งใจมากว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาด และเขาก็ต้องการขอบคุณพระเอกที่พระเอกทำให้เขาเป็นอย่างนั้นได้ พระเอกจึงได้กล่าวขอบคุณคินนิกพร้อมกับบอกคินนิกว่าคินนิกน่ะเป็นเพื่อนที่ดีมากสำหรับพระเอก และคินนิกเขาจึงได้ดีใจมากที่พระเอกบอกว่าเขานั้นเป็นเพื่อน ทั้งคู่จึงได้แยกย้ายกันไป ส่วนพระเอกก็ได้เตรียมตัวออกเดินทางเพื่อใช้ชีวิตของเขาต่อไป ในที่สุดพระเอกก็สามารถหลุดพ้นออกจากเวกัสได้ และเขาก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้านนอก จนสุดท้ายหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ Wild Card เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือเรียบๆไปเลย โดยบอกเล่าชีวิตของชายคนหนึ่งที่มีความฝันอยากใช้ชีวิตอยู่นอกเวกัส แต่เขาก็ไม่สามารถไปไหนได้ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเวกัสน่ะมีกิเลสเยอะเกินไป ตัวอย่างเช่นเขาได้เงินมา ห้าแสนเหรียญแทนที่เขาจะเบิกเงินและไปใช้ชีวิตด้านนอกเวกัสแต่เขาก็ทำไม่ได้ โดนความโลภครอบงำจนเขานั้นหมดตัว แต่สุดท้ายด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้พระเอกของเราสามารถออกจากเวกัสได้และไปใช้ชีวิตของเขาได้อย่างมีความสุข และคะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้ ไอ เอ็ม ดี บี ให้ไปที่ ห้าจุดหก คะแนน และ Rotten Tomato ให้ไปที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ และอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ